พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
ครับก็จะเรียนพี่น้องประชาชนในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งหลังจากวันที่สองธันวาคมเป็นต้นไป ทางอบจศรีสะเกษก็จะ รับมาดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับ การแพทย์ฉุกเฉินนะฮะซึ่ง โดยเฉพาะพวกอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดในจังหวัดศรีสะเกษของเรา ก็จะเปลี่ยน หน่วยงานที่ดูแลนะฮะซึ่งก็ต้อง ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของอบจศรีสะเกษนะที่จะดำเนินการ ทำให้พี่น้อง เรา มีความปลอดภัย โดยเฉพาะในเรื่องที่ เกิดปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุนะก็เชื่อว่าในแนวทางนี้นี่ ทางอบจ.ศรีสะเกษ ก็จะดำเนินการ ในด้านคุณภาพก็น่าจะไม่ด้อยกว่าที่มีเดิมแล้วนะครับขอขอให้พวกเราตรงนี้ชาวจังหวัดศรีสะเกษของเรา สบายใจได้ในเรื่องนี้นะครับ
ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบานพวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญ
ตอนนี้คือเราเป็นหนึ่งในสิบห้าที่ นำร่องในการบริหารจัดการในระบบดิจิทัลนะคะ ก็ เช้านี้ก็ให้ทุกท่านได้รับ ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่เข้าสู่ระบบ ดี หนึ่งหกหกเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคม
กราบเรียนท่าน มานะพันธ์อังคสกุลเกียรติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ กระผมนายไกรศักดิ์นรทัศน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ในนามคณะทำงานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาเครือข่ายและศูนย์รับเรื่องและจ่ายงานการแพทย์ฉุกเฉินประจำจังหวัดศรีสะเกษ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ตามที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้ประสานขอความร่วมมือเพื่อการบริหารจัดการการถ่ายโอนศูนย์รับแจ้งเหตุและการจ่ายงานการแพทย์ฉุกเฉินระดับจังหวัด หนึ่งหกหกเก้า ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษตามร่างแผนการกระจายอำนาจและร่างแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอน การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่สามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารและสารสนเทศในระบบการแพทย์ฉุกเฉินให้กับศูนย์รับแจ้งเหตุและจ่ายงานในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั้งในส่วนโครงสร้างพื้นฐานและนวัตกรรมอุปกรณ์ให้เป็นระบบดิจิทัลเพื่อให้ผู้ป่วยฉุกเฉินได้รับความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึงระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินจึงได้บูรณาการความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดศรีสะเกษโรงพยาบาลศรีสะเกษและหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการจัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายและศูนย์รับเรื่องและการจ่ายงานการแพทย์ฉุกเฉินประจำจังหวัดศรีสะเกษโดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม คน ประกอบด้วยแพทย์อำนวยการของศูนย์สั่งการเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์รับเรื่องและจ่ายงานการแพทย์ฉุกเฉินเจ้าที่ห้องฉุกเฉินจากโรงพยาบาลผู้รับผิดชอบงานการแพทย์ฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการประจำรถฉุกเฉินระดับพื้นฐานระดับกลางและระดับสูงโดยได้กำหนดจัดการอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านมานะพันธ์อังคสกุลเกียรติรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้กรุณากล่าวเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายและศูนย์รับเรื่องและจ่ายงานการแพทย์ฉุกเฉินประจำจังหวัดศรีสะเกษขอกราบเรียนเชิญครับ
วันนี้ ท่านนายกวิชิต เตธนกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านได้ติดภารกิจได้มอบหมายให้กับผมนายมณพันธ์ อังคสกุลเกียรติรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีแทนนะครับกับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นเกียรติ ในการเป็นประธานอบรม เชิงปฏิบัติการเครือข่ายศูนย์รับเรื่อง และจ่ายงานการแพทย์ฉุกเฉินประจำจังหวัดศรีสะเกษ โครงการอบรม บี หนึ่งหกหกเก้า ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านไกรศักดิ์วรทัศน์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวถึงความเป็นมาของโครงการดังกล่าว และการพัฒนาการบริหารการแพทย์ฉุกเฉิน อันเป็นประการสำคัญด่านแรก ในการดูแลช่วยเหลือประชาชนผู้เจ็บป่วย ก่อนที่จะได้รับการรักษาจากทางโรงพยาบาล ซึ่งการช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินในเบื้องต้น ที่ถูกต้องเหมาะสมและรวดเร็ว ให้ทันเวลานั้นเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการรักษาผู้ป่วยในขั้นต่อไป กระผมขอ ขอบคุณ ทุกหน่วยงานและองค์กรภาคีในเครือข่ายที่ให้ความร่วมมือใน ที่กรุณาประสานกลุ่มเป้าหมาย ให้ความอนุเคราะห์วิทยากร และขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ที่ได้เสียสละ ในการอบรมในวันนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอ อำนวยอวยพรให้การดำเนินกิจกรรมโครงการในครั้งนี้ บรรลุ บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขอเปิดโครงการอบรม เชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายและศูนย์ รับเรื่องราว และจ่ายงานการแพทย์ฉุกเฉินประจำจังหวัดศรีสะเกษโครงการอบรม หนึ่งหกหกเก้า ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียง